โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บางมูลนาก เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง หนึ่ง สอง ต้นทางจากสถานี ตะพานหิน ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บางมูลนาก เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดา เลขที่ สอง หนึ่ง สอง ต้นทางจากสถานี ตะพานหิน ปลายทางสถานี กรุงเทพ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่ที่สถานีบางมูลนาก ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีบางมูลนาก โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่ สี่ศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางนครสวรรค์ปลายทางเชียงใหม่ ผู้โดยสารซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหอไกร ดงตะขบ ตะพานหิน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
อืม สำหรับรถธรรมดาเลขที่ สองหนึ่งสอง ออกจากสถานีบางนาไปแล้ว จะหยุดจอดรับส่งที่สถานีบางกา ชุมแสง หอปรากฏ ทับกิจ เมืองบอระเพ็ด ปากน้ำโพ สถานีต่อไปครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่ที่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีบางมูลนากโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองหนึ่งสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกา ชุมแสง คลองปรากฏ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ